สวัสดีครับผมสวัสดี FC ที่ร้านสันต์ยานยนต์การค้าที่น่ารักนะครับทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ อาร์ตก็จะพารีวิวรถมอไซค์พร้อมพ่วงข้างนะครับผมตอนนี้ก็คือเข้าใหม่มา 3 คัน นะครับผมให้ลูกค้าดูโฉมลักษณ์ภายนอกเลยนะครับผมร้านเรานะครับร้านสันต์ยานยนต์การค้าอยู่ตั้งอยู่สี่แยกไฟแดงปากทางโพชัยนะครับจำหน่ายรถสวยๆพร้อมพ่วงข้างนะครับผมไว้ไปขับไร่ไปนาใช้ในสวนได้นะครับผมแล้วก็จำหน่ายพวกซาเล้งพ่วงข้างปลีกและส่งนะครับสำหรับราคาส่งเปิดบิลที่ 5 คันถึง 10 คันนะครับก็ได้ราคาส่งแล้วนะครับลูกค้าแล้วก็ถ้าเป็นราคาปลีกนะครับ1ตัวอยู่ที่ 3,500 บาท อันนี้คือเราติดตั้งให้ฟรีนะครับผมปรับศูนย์ให้ด้วยนะครับผมเช็ครายละเอียดให้หมดนะครับติดตั้งที่ศูนย์โดยตรงครบจบที่เดียวนะครับผมก็คือเรามีเทคนิคพิเศษนะครับในช่างของเราในการติดพ่วงข้างนะครับประสบการณ์มากกว่า 20 ปีนะครับผม ร้านสันต์ยานยนต์การค้ายังจำหน่ายสินค้าเบ็ดเตล็ดทั่วไปนะครับผมแล้วก็ซ่อมมอเตอร์ไซค์จำหน่ายอะไหล่มอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับผมแล้วก็รถเข็นนะครับพ่วงท้ายพ่วงข้างมีครบจบที่เดียวเลยครับลูกค้าอยากได้กี่คันทักเข้ามาในที่ เพจ Facebook พ่วงข้างร้อยเอ็ดร้านสันต์ยานยนต์การค้าหรือ ที่ TikTok นะครับผมสันต์ยานยนต์การค้านะครับผมหรือว่า YouTube เองก็คือพ่วงข้างร้อยเอ็ดร้านสันต์ยานยนต์การค้าเหมือนกันครับผม ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเราเหล่าเกษตรกรทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้แอดมินอาร์ขอตัวลาไปก่อนกับรถสวยๆ3คันนี้นะครับผมสนใจทักเข้ามาได้โทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0930428614 อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0844007960 ครับ